สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสบายๆนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำซีรีส์ที่ควรดูระหว่างรอ Assassin's Creed ภาค Valhalla นะครับเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ เหมือนที่ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าในส่วนของเนื้อเรื่อง Assassin's Creed ภาค Valhalla นั้นจะเริ่มในปี 873 นะครับและจะคลุกคลีในช่วงราวๆปี 800 กว่าๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจที่เราเนี่ยจะมาดูฆ่าเวลานะครับในช่วงระหว่างนี้กันบ้าง ในเรื่องแรกนะครับจะเป็นซีรีส์เรื่อง The Last Kingdom ของ Netflix นะครับ เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายขายดีที่มีชื่อว่า The Saxon Story ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นมุมมองของชาวเซ็กซอนหรือว่าชาวที่อยู่บนเกาะอังกฤษนั่นเองนะครับที่ต้องทำศึกกับพวก Vikings เพื่อปกป้องเวสเซ็ก อาณาจักรแห่งสุดท้ายของพวกเขา ก่อนที่อาณาจักรแห่งนี้นะครับมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมประเทศอังกฤษนั่นเอง ซึ่งในตอนเริ่มเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ชาว Vikings ได้บุกและยึดครองอาณาจักรต่างๆจนเหลือแค่เวสเซ็กเพียงแห่งเดียวนะครับที่ไม่ถูกยึดมันจึงเป็นที่มาของชื่อซีรีส์ครับว่า The Last Kingdom นั่นเองซึ่งอาณาจักรแห่งนี้นะครับจะอยู่ภายใต้การนำของ King Alfred ซึ่งก็ถือว่าเป็นมหาราชองค์แรกนะครับของชาวอังกฤษเลยก็ว่าได้ โดยเรื่องราวเนี่ยจะเล่าผ่านตัวละครที่มีชื่อว่าอูเทรด ซึ่งเป็นชาวแคว้นแบบเบนเบิร์ก ที่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะอังกฤษนั่นเองนะครับและถูกชาว Vikings เนี่ยจับไปเป็นตัวประกัน และกลายไปเป็นทาสของแรกนาสุดยอดนักรบในตำนานของชาว Vikings แล้ววันหนึ่งชะตาเขาก็พลิกผันครับเขาได้ไปช่วยลูกสาวของแรกนาเอาไว้ ทำให้ชีวิตของทาสผู้นี้เนี่ยได้รับการดูแลที่ดีขึ้น เขาได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเชื่อการต่อสู้วิธีการใช้ดาบ และยุทธวิธีในการรบของชาว Vikings นะครับจนตัวของเขาเนี่ยเลิกนับถือศาสนาคริสต์และกลายเป็นชาว Vikings แบบเต็มตัว และต่อสู้เพื่อไปวาฮาลานั่นเอง แต่แล้วครับโชคชะตาก็เล่นตลกกับอูเทรด ต่อมาเนี่ยเขาต้องเผชิญกับทางเลือกที่ว่าเขาจะช่วยเหลือชาว Vikings ที่เลี้ยงเข้ามาจนกลายเป็นนักรบเพื่อวาฮาลาหรือว่าจะเลือกเผ่าพันธุ์ที่เป็นสายเลือดต้นกำเนิดของเขาและกอบกู้เกาะอังกฤษนั่นเอง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนอกจากจะมีแร็กนาแล้วก็คิงอัลเฟรดหรือว่าตัวละครสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมันยังมีตัวละครอื่นที่น่าสนใจมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สนุกแล้วก็เข้มข้นมากสำหรับ The Last Kingdom นะครับซึ่งตอนนี้ออกมาแล้ว4ซีซั่นรวมทั้งหมด36ตอน เรียกได้ว่าดูกันอิ่มๆแน่นอนครับ ซีรีส์ต่อมาครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับซีรีส์เรื่อง Vikings ก่อนหน้านี้มันจะเป็นมุมมองของชาวแซกซอนนะครับแต่ในซีรีส์นี้มันจะเป็นมุมมองของชาว Vikings โดยผ่านทางสุดยอดนักรบของพวกเขานั่นก็คือแร็กนาลอดบร็อก ที่แม้แต่กษัตริย์ของฝรั่งเศสนะครับยังต้องจ่ายเครื่องบรรณาการให้กับแร็กนาเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยโจมตีแผ่นดินฝรั่งเศสนั่นเอง และเขายังเป็นพ่อของนักรบ Vikings ชื่อดังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอีวาไร้กระดูกบิยอนมนุษย์เหล็กหรือซีเกิดงูในดวงตา ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับแร็กนาเนี่ยต้องการจะออกหาดินแดนใหม่และพิสูจน์ว่าดินแดนทางตะวันตกนั้นมีอยู่จริง จนเขานะครับได้มาพบกับเกาะอังกฤษที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวเนี่ยจะพูดถึงแร็กนาลอดบอกเลยครับว่าสมัยยังเป็นคนธรรมดานั้นเขามีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความฝันยังไง ซึ่งเขาเนี่ยสามารถแล่นเรือไปยังที่ที่หลายคนเนี่ยไปไม่ถึงได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีความทะเยอทะยานแต่เขาก็มีความสุขุมรอบคอบและฉลาดมาก ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับเราจะได้เห็นความทรงพลังความเก่งกาจแล้วก็ความโหดร้ายของกลุ่ม Vikings ที่แม้ว่าจะมีแค่กลุ่มก้อนเล็กๆนะครับแต่ก็สามารถบดขยี้พวกที่อยู่บนเกาะอังกฤษเนี่ยได้อย่างง่ายดาย ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับเราจะได้เห็นแร็กนาเนี่ยนำพวกพ้องเข้าปล้นพวกที่อยู่บนเกาะอังกฤษในแต่ละครั้งนะครับมันง่ายเหมือนกับเราผู้ใหญ่เล่นกับเด็กเลยนะครับ และนอกเหนือจากฉากนองเลือดหรือว่าความมันแบบการรบพุ่งแล้วนะครับในเรื่องนี้ยังมีเรื่องราวของความรักดราม่ายังมีการสอดแทรกเรื่องราวของศาสนาแล้วก็ความเชื่อนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของการวางแผนการรบนะครับนี่แหละมันจะทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็สนุก ถึงแม้ว่าในซีซั่น1เนี่ยมันอาจจะดูง่วงๆไปหน่อยนะครับแต่ให้อดทนไหมครับพอขึ้นซีซั่น2เนี่ยมันจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วพอถึงซีซั่น3-4เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้มปัดๆนะครับเพราะว่าอย่างในซีซั่น3เนี่ยแร็กนาเขาหวังที่จะทำศึกตัดสินกับพวกเวสเซ็กนะครับและอยากเปิดสงครามใหม่กับทางฝรั่งเศส ส่วนในซีซั่น4เนี่ยช่วงครึ่งหลังเรียกได้ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยติดงอมแงมเลยนะครับเพราะว่าแผนการรบของแร็กนาเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนขึ้น แล้วก็พวกลูกๆของแร็กนาเนี่ยก็จะมีบทบาทเยอะขึ้นเพราะพวกเขาเนี่ยโตกันแล้ว มันเลยจะทำให้เนื้อเรื่องในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเดือดกันจัดๆสำหรับซีรีส์ Vikings นะครับตอนนี้ออกมาแล้ว6ซีซั่นทั้งหมด89ตอน เรียกได้ว่าดูกันตาเปียกแน่นอนครับ เรามาเอาใจสายการ์ตูนกันบ้างนะครับสำหรับ Vinland Saga การ์ตูนอ้างอิงประวัติศาสตร์นะครับ คือในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งในแบบมังงะแล้วก็อนิเมะนะครับ ตัวหลักของเราจะมีชื่อว่าทอฟินนะครับซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเป็นสุดยอดแม่ทัพของชาว Vikings จนได้รับฉายาว่าปีศาจสงคราม ตัวของทอฟินเนี่ยแต่เดิมเป็นเด็กใสซื่อแล้วก็มีความทะเยอทะยานนะครับที่อยากจะออกผจญภัย ศัพท์คนดูการ์ตูนเขาจะเรียกว่าเด็กกระโปกนะครับ แต่หลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นคนที่มีแต่ความเครียดแค้นแล้วก็ชิงชัง อารมณ์แบบจากเด็กที่ไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะครับพอผ่านเหตุการณ์นี้ปุ๊บเขาจะค่อยๆพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นสุดยอดนักรบที่อาจจะเก่งกว่าบิดาในอนาคตนั่นเอง ในเวอร์ชันอนิเมะจะได้ผู้สร้างเดียวกันกับ Attack on Titan ฉะนั้นการันตีได้เลยว่าเรื่องมุมภาพเนี่ยจะสวยงามนะครับเรื่องการแพนมุมกล้องเนี่ยมันจะเหมือนกับเราดูหนังและที่สำคัญเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะโคตร dark ซึ่งขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เรทของมันนะครับเหมาะสำหรับ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งมันบอกเราได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยโคตรจะ dark นะครับผมไปดูตัวอย่างมาละบอกได้เลยว่าโคตรเถื่อนนะครับ ส่วนเรื่องราวนั้นจะดำเนินในช่วงต้นศตวรรษที่ 11 ซึ่งมันจะเป็นยุคหลังในภาควัลฮัลลาแหละเพียงแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยเกาะอังกฤษแทบทั้งหมดนะครับจะถูกปกครองโดยชาว Vikings คือไทม์ไลน์เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับช่วงภาควัลฮัลลาแบบเป๊ะๆนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นกลิ่นอายของช่วงที่ชาว Vikings เนี่ยเรืองอำนาจและได้เห็นธีมโทนของประวัติศาสตร์ในช่วงนั้น สำหรับอนิเมะเรื่อง Vinland Saga นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 24 ตอน ส่วนในเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันยังไม่จบนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับมันจะไปถึงตอนที่ 171 น่าจะประมาณนี้เอาเป็นว่าผมขอแนะนำ3เรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าทั้ง3เรื่องเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ ส่วนใครที่มีเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังการ์ตูนทั้งอนิเมะหรือว่ามังงะเนี่ยก็แชร์บอกกันได้นะครับเพราะกว่าเกมจะเปิดเนี่ยก็ยังมีเวลาอีกตั้งหลายเดือนนะครับเอาไว้ไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ